สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนครับ ส่วนใครที่ได้ยินเสียงผมนั้นก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงเช้านี้ราคาทองคำยังลงแล้วไม่จบเลยนะครับนักลงทุนครับยังไหลทำ low ใหม่กันอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้นะครับผมราคาทองคำเข้าสู่โซนแนวรับที่ 2 ที่กับผมตีไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถามกันต่อว่าแล้วแบบนี้เนี่ยพี่ควรจะทำอย่างไรดีล่ะครับคุณ ถ้าเป็นขา buy อันนี้ขอพูดถึงขา buy ก่อนนะครับ เราคงจะต้องใช้กรอบราคาตัวใหญ่มาคุยกันแล้วล่ะ เพราะว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางด้านของภาครัฐ รวมไปถึงนโยบายการเงินที่เรากำลังจะต้องเผชิญกันนะครับนักลงทุนครับ มันมีความเสี่ยงนะที่อาจจะทำให้ราคาทองคำเกิดการปรับฐานใหญ่คำว่าปรับฐานใหญ่ก็คือสามารถลงต่อได้อีกไหมคะคุณคำตอบก็คือว่าสามารถลงต่อได้ วันนี้ผมต้องใช้กรอบใน time frame day 1 เพื่อคุยกับพี่ๆนักทุนหน้า buy กันแล้วล่ะ เพราะบางคนเนี่ยเข้าใจรักและเขายังอยากจะสู้นะครับ อยากจะสู้มากเลยนะครับ สู้กับขา buy เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าศัตรูของเรานั้นอยู่ตรงไหนบ้าง การที่เราจะสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องรู้ตัวก่อนครับว่า เราสู้เนี่ยเราสู้กับอะไร ถ้าไม่อย่างนั้นมันลำบากลำบากก็คือมันสู้กันไม่ได้ ถ้าเราจะสู้กับศัตรูที่มันมองไม่เห็น ดังนั้นผมให้นักทุนไว้เลยนะครับ ตัวเลขหมายเลข1กับตัวเลขหมายเลข2นี้ จะเป็นแนวรับที่มีความสำคัญมากที่สุดครับ ปัจจุบันนี้ราคาทองคำได้เดินทางมาถึงโซน ที่เรียกได้ว่าเป็นการปรับฐานระยะกลางของราคาทองคำแล้ว ถ้ายังลงอีก แปลว่าทองคำหน้าบาย คุณจะได้เข้าสู่การปรับฐานใหญ่อย่างสมบูรณ์แล้วครับ ซึ่งการปรับฐานใหญ่ในที่นี้ ทองคำนั้นจะสามารถลงได้ลึกถึงบริเวณโซนสีน้ำเงินด้านล่างเลยนะครับ ดังนั้นใครอยากจะสู้หน้าบาย ใครติดยอดดอยด้านบนไม่ว่าจะเป็นราคาไหนก็ตามแต่ครับ Money Management เผื่อได้เลย คือยังไงนะคุณตั้งแต่ตรงไหนนะ อย่างราคาปัจจุบันนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ 2,650 ครับ กรณีที่เลวร้ายที่สุดเลยนะครับ เกิด after shock เหมือนเมื่อคืนนี้ ทองคำลงต่อได้อีกชุดหนึ่ง และมีหนำซ้ำเดี๋ยวต้องไปเจอข่าวตอนตี 2ถ้าเจอข่าวเฟดแล้วทุบลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ราคาให้ระวังครับ 5,200 จุดอย่างต่ำ อย่างกลางๆคือ 8,000 จุด และอย่างรุนแรงเลวร้ายที่สุดอีก 1,500 จุด คล้ายๆกับเมื่อวานนี้เลยครับเฮ้ยคุณทองมันจะวิ่งแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันจะวิ่งถึงเหรอ ก็ดูแท่งเทียนเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ ระยะความยาวขนาดนี้ก็ประมาณ 9,750 จุดครับ ถ้าวัดแท่งเทียนสีแดงจากปลายไส้ถึงบริเวณ จุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ ดังนั้นขาบายเราจะไม่คุยกันว่ามันจะมีโอกาสลงถึงไหม แต่ถ้าเราตัดสินใจจะสู้จริงๆ เราจะต้องมีการคำนวณเผื่อครับ ว่าถ้าพอร์ตของเราโดนลากไปไกลขนาดนั้น เราจะไหวไหม ถ้าคำตอบหลังจากที่จบไลฟ์ไปแล้วนะฮะ ตอบว่า โอ้ถ้างั้นน่าจะไหวอยู่พอร์ตพี่น่าจะทนได้ น่าจะติดลบไม่เกิน 10-20% แสดงว่าแบบนี้เทรดได้รอได้ครับ คำถามต่อมาก็คือว่าพี่ติดตรงนั้นตรงนี้พี่ยังสามารถรอได้ไหม ถ้านักทุนถามผมแบบนี้มันจะเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าเรามีความกังวลใจเกิดขึ้นในใจของเราแล้วนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าเรากำลัง overtrade อยู่แต่พี่ไม่ได้ออก lot ใหญ่นะครับ lot size ไม่ได้เกี่ยวกันครับกับเรื่องตัวเลขคณิตศาสตร์เรื่องของสภาวะจิตใจแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันเวลาที่เราเทรดเรากำลังจะกังวลกับอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแปลว่าเรากำลังทำอะไรที่เกินตัวอยู่ ดังนั้นคำตอบที่แนะนำจริงๆก็คือสำหรับคนที่กังวลใจนะเพราะว่าตัวเองกำลัง overtrade อยู่ผมคิดว่านักทุนไม่ควรจะรอนะครับไม่ควรจะรอควรจะพิจารณารีบหาทางแก้ไม่ก็แบ่งคับตัดขาดทุนได้แล้วสำหรับไม้ buy เพราะว่าราคาถามว่าลงมาขนาดนี้เนี่ยมันเสียโครงสร้างเทรนขา buy หรือยังในระยะใหญ่ๆเนี่ยไม่เสียหรอกครับแต่ถ้าในระยะสั้นรายวันก็ต้องพูดกันอย่างชัดเจนว่ามันเสียแล้วมันพังแล้วนะครับ กำลังจะฌาปนกิจได้แล้วนะครับนั่นคือสำหรับเทรนขา buy ตรงนี้เห็นไหมครับระยะทางประมาณ 18,000 จุดการไหลลงมาของราคาทองคำนั้นลงมาเกินกว่าครึ่งทางนั่นแปลว่าเทรนขา buy ระยะสั้นตรงนี้พังแล้วนะครับทีนี้นักลงทุนก็ได้รับคำตอบอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าราคาทองคำหน้า buy จะมีแค่คนประเภทเดียวที่สามารถรอได้คือคนที่ไม่ได้ overtrade และคนที่จะต้องสู้กับการลงของทองคำอีกชุดหนึ่งไหวคนประเภทนี้เท่านั้นถึงสามารถรอได้ส่วนใครที่ลังเลใจแม้ว่าผมจะบอกแล้วแนะนำแล้วนะครับว่าอาจจะต้องพิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนแต่ถ้านักทุนทำใจไม่ได้จริงๆนะครับผมเองก็อาจจะต้อง บอกกับนักทุนว่าถ้าอยากจะสู้นะอยากจะลุ้นนะ ผมขอเต็มที่โซนหมายเลขหนึ่งตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตัวเลขหมายเลขหนึ่งเนี่ยคือมันเป็นโซนแนวรับที่สำคัญไหมก็ต้องบอกเลยว่าสำคัญครับมันเป็นโซนที่จะมีคนกด buy เพราะว่าเป็นโซนการปรับฐานในระยะกลางของทองถ้าทองคำดันโชคดีขึ้นจากบริเวณตัวเลข 2659 2639 ตรงนี้ได้จริงๆโอกาสในวันนี้ที่จะย้อนกลับไปนะครับประมาณ 1,800 จุดถึง 3,000 จุดคือการกลับขึ้นไปที่ 2,676 ถึง 2,687 ยังมีโอกาสและความเป็นไปได้ครับแต่ถ้าถามว่าแล้วมันจะกลับขึ้นไปยอดเดิมเลยไหมครับคุณ 2,780 90 ถ้าเอารายวันและไม่ได้มีข่าวข่าวตอนนี้เริ่มนิ่งๆแล้วยิ่งการเลือกตั้งดำเนินการต่อไปนับคะแนนต่อไปคุณลุงทรัมป์ก็จะยิ่งทิ้งห่างคุณกามาลาแฮร์ริสไปเรื่อยดังนั้นเราไม่ได้มีอะไรมาต้องลุ้นกันแล้วครับนักลงทุนครับนั่นหมายความว่าการที่ทองจะดีดในรายวันเนี่ยกลับขึ้นไปสูงขนาดนั้นมันยากมากเต็มที่ในวันนี้เลยนะครับถ้าทองหน้าบายมีความพยายามจริงพาเขาขึ้นจากโซนน้ำเงินตรงนี้ไปสู่โซนน้ำเงินด้านบนตรงนี้ได้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วสำหรับขา buy นะครับอย่างไรก็ตามครับนี่คือการสรุปประเด็นขา buy ของเรานะฟังชัดเจนแล้วนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่นักทุนแล้วเพราะผมพูดชัดเจนไม่ได้อ้ำอึ้งนะครับ cut คือ cut ถือคือถืออยู่ที่เราแล้วว่าต้องการแบบไหนนะครับอย่างเมื่อวานนี้จำได้ผมจำได้เลยครับว่าตอนเราไลฟ์ตอนเช้าผมกด buy ไปสุดท้ายทองร่วงก็โดน SL พอโดน SL จบแล้วอ่ะเงินทุนในพอร์ตยังเหลืออยู่ที่เหลือก็รอเพียงแค่จังหวะแล้วล่ะนะครับคำว่าจังหวะคืออะไรล่ะคุณครับจังหวะในการกด buy เหรอคือผมเองก็ยังชอบหน้า buy นะสมมติมีบางคนบอกแบบนี้ว่าผมยังชอบหน้า buy อยู่ช่วยหาจุด buy ให้ผมได้ไหมคำตอบอยู่ที่หน้าจอตรงนี้แล้วครับจุด buy มีอยู่ด้วยกัน2จุด คือ2659กับ2639โซนที่1ตรงนี้กับอีกโซนหนึ่งเลยคือโซนหมายเลข2ครับแสดงว่าตรงนี้ buy ได้เหรอ การจะ buy ได้ไหมถ้าจุดราคาเนี่ยมันเป็นจุดที่ buy ได้ครับแต่ถามว่า buy แล้วมันจะกลับตัวไหมนี่มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราก็ต้องมาคุยกันด้วยเหตุและผลก่อนครับว่าทองลงเพราะอะไรทองลงเพราะว่าดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าถูกไหมถูกครับในส่วนหนึ่งนะและก็มาดูว่าดอลลาร์เริ่มปรับฐานหรือยังอ่ะดอลลาร์เริ่มปรับฐานแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งยิว10 ปีเริ่มปรับฐานแล้วด้วยเช่นเดียวกันแสดงว่าถ้าเรากด buy ไปตรงนี้ตอนนี้เลยเนี่ยทองคำมีโอกาสจะ rebound ให้กับเราได้ครับ มีโอกาสจะเด้งได้ให้นักลงทุนได้ทำกำไรระยะสั้นหน้า buy ในช่วงเช้าวันนี้ทำได้ครับเพราะดัชนีในตลาดหุ้นเองก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานเช่นเดียวกันขยับปรับตัวขึ้นอยู่นะแท่งเทียนนี้แต่ยังไม่ทำ high ใหม่ แต่อย่างไรก็ตามครับ นักลงทุนต้องใช้ความเร็วสูงในการเทรดหน้า buy ถ้าเป็นคนที่รวดเร็วและชำนาญจริงๆตรงนี้สามารถตอบได้อย่างชัดเจนว่าเทรดได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวทองจะมีจังหวะในการเด้งแล้วมันจะไปไกลไหมตอบได้เช่นเดียวกันว่าไม่ไกลครับเพราะตลาดอยู่ในช่วงของการปรับฐานไม่มีสัญญาณของสินทรัพย์ตัวไหนที่กดดันทองลงได้เมื่อวานนี้เขาจะเริ่มกลับตัวตอนนี้ยังไม่มีครับสินทรัพย์ผู้ที่ตรงข้ามกับทองยังไม่เกิดการกลับตัวแสดงว่าทองถ้าขึ้นจะเป็นลักษณะเพียงแค่การเด้งเท่านั้นเองอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับทุกคนนะสำหรับฝั่งของขา buy ถ้าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับต่อมาเรามาดูขา sell กันบ้างขา sell ครับขอแสดงความยินดีด้วยเนื่องจากว่าทองคำนั้นได้กลับเข้าสู่เทรนขา sell แบบระยะสั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วถ้านักลงทุนได้กำไรจากบริเวณด้านบนมาอยู่คำถามต่อมาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าพอร์ตพี่มันฟ้าจนแสบตาไปหมดแล้วค่ะคุณนะครับพอร์ตพี่มันฟ้าจนจะทนไม่ไหวแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้จริงๆทำอย่างไรดีครับถ้ามันเป็นแบบนี้ เราก็จะต้องมาดูว่าถ้าทองเกิดการเด้งจริงๆทองเกิดการย้อนกลับจริงๆผมให้คำแนะนำว่าถ้าทองไม่ขึ้นเกิน2687 2676หรือว่าไม่ได้ย้อนมาจะสูงถึงโซนน้ำเงินตรงนี้ ผมว่าพี่ๆขา sell จะสามารถ run กำไรต่อได้นะครับไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะต้องไปปิดทำกำไรก่อนถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าบริเวณจุดดังกล่าวตรงนี้มันคือจุดบังคับโครงสร้างเทรนของทองคำหน้า sell ชนิดที่ว่าถ้าทองคำหน้า buy ชันขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้นะยังไงคุณก็ไม่สามารถกลับไปเป็นหน้า buy ได้ต่อให้คุณมีอิทธิพล โครงสร้างเทรนขนาดใหญ่ของหน้า buy แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มันมีโครงสร้างเทรนขนาดเล็กคอยขวางอยู่ เขาก็จะไม่สามารถกลับไปเป็นหน้า buy ได้ ดังนั้นคนที่มีกำไรหน้า sell ด้านบนมานะครับทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ปิดหรอกครับนักทุน จะมีก็คือเหลือแค่ว่าเราพึงพอใจหรือยัง ถ้าพึงพอใจแล้วเก็บได้ ถ้ายังไม่พึงพอใจ ผมคิดว่าถือต่อนะครับ แค่นั้นเอง เป้าในการลงเบื้องต้นดู 2639 ก่อน ถ้าหลุดได้ปิดตัวได้ โอกาสจะลงถึงโซน2เนี่ยมีสูงมาก แล้วนักทุนจะมีโอกาสในการคว้ากำไรเพิ่มอีกประมาณ 3,000 ถึง 5,000 จุดเลยครับ เป็นอย่างต่ำ ฝากกันนักทุนไว้ด้วยนะ ในวันนี้ถ้าเกิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไม่ให้ขา sell เนี่ยได้เทรดหน้า sell แล้ว จะมีกรณีเดียวคือกรณีที่ทองย้อนกลับ 2676 กับ 2687 ครับ ถ้าทะลุตรงนี้กลับขึ้นไปได้ ขา sell เขาจะรู้กันดีแล้วว่าอ่ะโอเคครับ หน้า sell เมื่อวานเราก็คงทำกันมาพอสมควรแล้วล่ะ วันนี้เราก็คงไม่จำเป็นต้องทำการ sell เพิ่มแค่นั้นเองครับ เพราะว่าตลาดมันจะเกิดการคลายตัว ขา sell คุยกันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดผมอยากจะ sell sell ตรงไหนดีคุณครับ ผมไม่ได้ชอบหน้า buy แล้วเพราะว่าเทรดหน้า buy ไปกระโดด SL ใจร้อนสุดไหม ถ้าใจร้อนสุดรอ sell ใกล้ๆกับ 2659 แต่ถ้าเกิดว่าใจเย็นไปรอ sell ที่โซนน้ำเงินด้านบน ระยะความห่างชั้นประมาณ 1,100 กว่าจุดตรงนี้ ถ้าพลาดขึ้นมาเราจะบาดเจ็บไม่มาก ฝากนักทุนเอาไว้แค่นี้พอครับสำหรับการเทรดทองคำฝั่งของขา sell ย้อนกลับมาคุยกันที่ขา buy คำถามสุดท้าย ขา buy ตอนแรกเราก็เป็นนักลงทุนรายวันธรรมดานะครับ แต่พอติดไปติดมานะครับนักลงทุนครับ ติดชนิดที่ว่าติดตั้งแต่ยอด ด้านบนสุดเลยนะฮะ
No! God, please, no!
แล้วแบบนี้ทำอย่างไรต่อดี
No! No!
ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ
No!
นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ ผมต้องบอกได้คำเดียวเลยครับว่า นักลงทุน เราจะต้องโฟกัสในเงินที่เหลือของพอร์ตเราก่อนนะครับ อย่าไปโฟกัสที่ตัวเลขติดลบ เพราะบางคนเห็นตัวเลขติดลบแล้วเขาปล่อยวางไม่ได้ เขาจะปล่อยลากไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าพอร์ตเรายังมีเงินทุนเหลืออยู่ยังสามารถแก้ตัวยังสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ในอนาคต การแบ่งคัดตัดขาดทุนนั้น หรือว่าการที่เราไม่แก้ไม้ มันก็คืออีกวิธีหนึ่งที่เป็นการแก้ไม้ที่ดีที่สุดครับ เพราะถ้าเงินทุนยังเหลือ เราสามารถกลับมาใหม่ได้ตลอด บางคนถึงขั้นปล่อยให้พอร์ตระเบิด ฉันไม่ดูหน้าจอแล้วฉันขอปิดก่อนนะ แบบนี้ ผมคิดว่าเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่ เพราะอะไร ในวันนี้เราปล่อยพอร์ตของเรา จนพอร์ตแตกจนติดลบขนาดนั้นได้ เชื่อผมไหมครับ เติมเงินครั้งต่อไป ครั้งหน้าเราก็จะทำแบบนั้นอีก ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุด ควรเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงณตอนนี้เวลานี้เลยครับ ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ลองทำนะ แล้วถ้านักลงทุนกำลังคิดว่าผมที่เป็น day trader เทรดสั้นรายวันเป็นประจำ ขอแปรผันตัวตน ไปในการเทรดระยะยาว ทองคำเนี่ยมันจะยังมีโอกาสในการขึ้นต่อได้อีกไหม ผมอยากทราบแค่นั้นเองคุณครับ คำตอบนี้ตอบได้ชัดเจนอย่างตายตัว ผมให้น้ำหนักว่าทองจะยังสามารถกลับขึ้นไปที่ 2,800 ได้เหมือนเดิมสำหรับในระยะยาวคำว่าระยะยาวเนี่ยอย่างน้อยๆคือไม่ใช่อาทิตย์หน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะต้องทิ้งผ่านไปสักช่วงหนึ่ง เราจะมารอดูการดำเนินงานของคุณลุงทรัมป์ว่าเขาทำตามนโยบายที่เขาหาเสียงไว้ได้ไหม และมันจะมีปัจจัยมีผลกระทบอะไรมาหรือเปล่า เพราะถ้านอกเหนือจากเรื่องของตัวการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดี เรายังมีในเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐที่เดี๋ยวกำลังจะต้องเจอการลดดอกเบี้ยยังคงมีอยู่ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ ที่บอกกับเราได้เลยว่าทองในระยะยาวจะยังขึ้นได้หรือไม่ ตี 2ที่กำลังจะมาถึงนี้ เราทุกคนจะได้รับคำตอบ รวมถึงตัวกระผมเองด้วยว่าไอการที่คุณโฟกัสกับหน้า buy ในระยะยาว การที่คุณไปซอยไม้เก็บไม้เก็บไม้ buy มาตลอดเนี่ย คุณยังสามารถถือได้ไหมเพราะถ้าว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนจริงๆ ประธานเฟดก็เริ่มลังเลใจ เพราะต้องมีการปรับแผนใหม่จากการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ของคุณลุงทรัมป์ที่หนุนดอลลาร์แล้วก็เป็นลบกับราคาทอง อาจจะทำให้เฟดนั้นต้องคงอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวแบบนี้ต่อไป ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ร้านทอง ที่กับผมได้สะสมเอาไว้ ก็จะต้องทำการปิดกิจการนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับบางคนนะที่ ยังไม่รู้ว่าพี่ควรจะเทรดยาวดีหรือเปล่า คำตอบนี้มันมีหลักในการคิดที่ง่ายมากครับ อย่างเมื่อวานนี้ทองคำลงมาเนี่ยนะครับนักทุนครับเป็นหลักแบบว่าหมื่นจุดจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นหมื่นจุดแล้วเหมือนกัน ถามกับตัวเองซิว่าการที่ทองคำเคลื่อนไหวไปหลักหมื่นจุดใน1วันพอร์ตของเราติดลบประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเกิดว่าพอร์ตของเราติดลบเกิน 3% 5% ขึ้นไปเนี่ยแบบนี้แปลว่าอะไร แบบนี้แปลว่า ไม่ควรจะเทรดยาวแล้วครับ เพราะว่าการเทรดยาวเนี่ยมันจะเป็นหลักการคล้ายๆเดียวกันกับสถาบันการเงินหรือว่ากองทุนต่างๆ การเคลื่อนไหวความผันผวนใดๆก็ตามแต่นักทุนเชื่อไหมครับว่าเขาจะติดลบน้อยมากนะ ต่อให้วันนั้นตลาดแดงมากแค่ไหนทองคำจะทุบเป็นหมื่นจุด ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ติดลบแรงเป็น 10% นะครับ เต็มที่เนี่ยก็จะเป็นหลักหน่วย แต่ถ้าสำหรับบางคนที่เทรดในตลาด Forex แบบของเรารายวันเนี่ย บางคนก็นู่นเลยครับ 100% 100% คืออะไรครับ แตก 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดดีๆนะครับอ่ะถ้านักทุนจะมองไม่เห็นมากผมจะเปิดให้ดูเลย อันนี้มันเป็นเรื่องจริง ผมเปิดให้ทุกคนดูตลอดเวลาที่ผมเทรดอะไรก็ตามแต่ เมื่อวานนี้โชคดีครับ จังหวะทองดีด ผมก็เลยเก็บกำไร ไปประมาณแบบว่า 4-5 พอร์ตด้วยกัน แล้วก็ทำการปิดหมดเลย ปิดทุกพอร์ตเลยครับ ปิดระบบ EA ทั้งหมด เพราะคิดว่าทองน่าจะมีปัญหา ตอนนี้ที่ผมยังรับทองอยู่เนี่ย จะมีเหลืออยู่แค่ 2 พอร์ต รับในที่นี้คือรับจริงๆนะนักทุนเห็นไหมครับนี่ เหลือแค่ 2 พอร์ตที่เป็นตัว EA ตัวนี้ที่ผม run เอาไว้ โอ้โห คุณติดลบ 9,000 กว่าเลยเหรอครับ มันเป็นบัญชีเซนครับ เหมือนที่บอกกันนักทุนครับ ผมไม่กล้าเอาพอร์ตหลักพอร์ตส่วนตัวที่เทรดสั้นรายวันเนี่ยไปถือยาวนะ เพราะรู้ตัวดีว่ามันสู้กันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีเซนเนี่ยนะครับ เราออก lot size ที่น้อยกว่า 0.01 ต่ำกว่า 0.01 และถ้าพื้นฐานสินทรัพย์นั้นยังไม่เปลี่ยนมาได้เลยครับ เราสู้ได้เรื่อยๆ ถามว่ามันจะต้อง safe ขนาดไหน เมื่อวานนี้ทองมาหมื่นจุดนะครับ ถ้านักทุนยังมองไม่เห็นภาพนะ มาดูภาพนี้กันครับ นี่ อันนี้เปิดให้ดู <laughs> นะครับเปิดให้ดูนี่ไม่ได้กำไรนะแดงนะครับแดงทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะนี่ ไม้แรกผมเลยเนี่ยอยู่นู่นเลยนะผมรู้สึกว่าตัวนี้คือผมไม่ได้เทรดเองด้วยนะ EA มันเปิดให้นะครับ 2,762 อันนี้เป็นไม้แรกเลยลากลงมาปัจจุบันเนี่ยเป็นหมื่นจุดแล้วจนถึงตรงนี้เลยนะฮะน้องก็ยังคงขยันรับซื้อรับจำนำทองคำให้ผมอย่างต่อเนื่องอ่ะโอเคครับกิจการของผมนั้นกำลังจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลโอ้โหอยากจะสวดมนต์นะโมจังเลยครับเนี่ยแหมแต่มันก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าพื้นฐานมันเปลี่ยนอย่างเช่นฟังจากการแถลงแล้วมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป ต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับต่อให้เราจะติดลบมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ มันต้องคัดจริงๆครับถ้าพื้นฐานเปลี่ยนใจคนก็ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าพื้นฐานไม่เปลี่ยน Money Management ให้ดีๆถือต่อได้อย่างตอนนี้พอร์ตผมถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์จริงๆก็ติดลบอยู่ประมาณ90เหรียญเงินทุนมีอยู่ประมาณ 3,000 เหรียญก็ถือว่ายังค่อนข้าง safe อยู่แต่นั่นแหละครับผมจะรอดูที่ผมต้องมาไลฟ์ตอนตี 2ปกติแล้วช่วงตอนกลางคืนเนี่ยเราจะไม่ค่อยไลฟ์กันแล้วนะครับนักลงทุนแต่ครั้งนี้เราต้องไลฟ์จริงๆเพราะอะไรครับต้องรอดูการแถลงของประธานเฟดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเปลี่ยนแปลงแนวทางไหมถ้าทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดยังเหมือนเดิมไม่ได้สะท้อนถึงความกังวลใจเกี่ยวกับในเรื่องของตัวภาครัฐ ลุยต่อครับสำหรับการเทรดในระยะยาวไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยเดี๋ยวเราจะรอปิดกิจการทองคำพร้อมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามรับซื้อรับจำนำไปก่อนแล้วกันช่วงนี้ราคาทองมันสูงแล้วคนก็เลยอยากจะนำมาขายนะ <laughs> นะครับโอเคนี่คือการสรุปทองคำทั้งหมดของเราครับนักลงทุนครับขอบพระคุณครับผม